สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาปี 2569 ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ ปีนี้นะคะเป็นปีมะเมีย ปีม้านะคะ เป็นม้าไฟนะคะทุกคน มีเทวดาผู้หญิงรักษา มีเทวดาผู้หญิงดูแลนั่นเองนะคะ ในด้านของวิชาโหราศาสตร์ในบรรดา 12 นักษัตรนะคะ จัดว่าปีม้าหรือปีมะเมียเนี่ยเป็นบุคลิกที่ ไม่เหมือนใครนะคะ ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครยังไง ปีมะเมียเป็นปีที่มีความกระฉับกระเฉง รวดเร็ว ทันใจ อะไรเร่งด่วนนี่ รวดเร็วทันควันมากๆนะคะ นิสัยของคนที่เกิดปีม้าเนี่ยค่ะ ปีม้านอกจากจะเป็นคนที่รวดเร็วว่องไว ทำอะไรรวดเร็วแล้วเนี่ย ก็เป็นปีที่ มีเป้าหมายนะคะ เรียกได้ว่ามีเป้าหมายไม่หยุดนิ่งกับที่นะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้จะส่งผลกับเศรษฐกิจบ้านเศรษฐกิจเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเมือง เรื่องค้าขาย เรื่องอำนาจ เรื่องต่างๆเนี่ยมักที่จะเกิดขึ้นน่ะด้วยความรวดเร็วแล้วก็ ว่องไว แบบที่ทุกคนแบบ คาดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของภาพรวมปี 2569 กันบ้างดีกว่านะคะ ปี 2569 เนี่ยค่ะทุกท่าน ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ปีนี้นะคะ 2569 อยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยให้ทุกคนนะคะนำในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆมาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียล ทุกช่องทางเลยนะคะ ที่เป็นแอปพลิเคชัน หรือแม้กระทั่งว่านำในรูปแบบของความเป็น AI มาปรับใช้กับธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรในรูปแบบไหนแม้กระทั่งการเมืองนักการโรงแรม นักแสดง ภาครัฐ ภาคเอกชน หรือภาคธุรกิจต่างๆเนี่ย ต้องพึ่งในส่วนของเทคโนโลยีนะคะ จะทำให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพของตนเองได้ดี คือเรียกง่ายๆ ต้องมี energy มีไฟในตัวนะคะ จะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วนะคะ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วนะคะ ได้รวดเร็วยิ่งใครมีเป้าหมายชีวิตอยู่แล้วนะคะ เป็นการดีเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปมาดูภาพรวมของเศรษฐกิจในบ้านเมืองไทยกันดีกว่านะคะ เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรนะคะทำเขาเรียกพืชไร่พืชสวนรวมถึงข้าวนะคะ สิ่งเหล่านี้จะมีการปรับราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ บางอย่างอาหารบางอย่างจะมีการขาดแคลน แล้วก็ มีราคาที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้รับการผลักดันจากรัฐบาลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับเกษตรกรราคาพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะจะมี มูลค่าสูงขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทองคำกันบ้างนะคะราคาทองคำ1บาทเนี่ยจะอยู่ประมาณ 100,000 บาทเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเก็บทองคำซื้อทองคำตุนทองคำเก็บได้เก็บออมได้ออมนะคะหรือว่าใครมีอยู่แล้วก็กอดไว้แน่นๆนะคะสำหรับทองคำนะคะราคา ไปถึง 100,000 บาทแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้อยู่ก็ซื้อเก็บได้ออมเก็บได้นะคะรวมมาถึงดูในส่วนของราคาหุ้นกันบ้างนะคะหุ้นที่เป็นตลาดปิดตลาดเปิดเนี่ยก็จะมีการผันผวนเราจะซื้อหุ้นอะไรดีหุ้นย้ำเลยนะคะหุ้นที่มีการเกี่ยวกับการขนส่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นสหรัฐเองหรือหุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่มีการขนส่งเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะการขนส่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นนำเข้าหรือส่งออกหรือแม้กระทั่งว่ามีการเคลื่อนที่ทางยวดยานพาหนะนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องบินธุรกิจเกี่ยวกับรถอันนี้ก็มาแรงนะคะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่นะคะที่อยากจะทำธุรกิจมองหาธุรกิจใหม่ๆก็จะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับความงามที่เป็นผู้หญิงอย่าลืมนะคะว่าปีนี้ เป็นปีม้าที่มีเทวดาผู้หญิงรักษาเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผู้หญิงบิวตี้ความสวยความงามสตรีแม่และเด็กรวมถึงการดูแลรูปร่างการดูแลอาหารการกินที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะธุรกิจนี้ธุรกิจสปาขัดผิวนวดผิวหรือแม้กระทั่งว่าใครอยากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะขอบอกไว้เลยว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับออกกำลังกายเช่นการวิ่งนะคะจะมาแรงมากนะคะเพราะฉะนั้น เราดูซิว่าม้าชอบอะไรปีม้าเนี่ยชอบวิ่งนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางธุรกิจที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแม้กระทั่งธุรกิจออกกำลังกายจะมาแรงมากๆโดยเฉพาะการวิ่งวิ่งมาราธอนวิ่งฮาล์ฟวิ่ง ระยะไกลจะมาแรงรองเท้าขายดีแน่นะคะธุรกิจที่เกี่ยวกับรองเท้าเนี่ยนะใครอยากทำทำได้เลยนะคะนำเข้ารับ pre-order รุ่นนั้นรุ่นนี้ต่างประเทศนะคะทำได้เลยจะเป็นโอกาสดีของท่านที่จะเติบโตในธุรกิจนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ภาพ รวมกันอีกบ้างนะคะปีนี้ก็เป็นปีอีกหนึ่งปีที่ผู้หญิงเนี่ยจะมีการโด่งดัง โด่งดังในที่นี้คือโด่งดังในเรื่องของด้านที่ดีๆนะคะองค์กรเด็กและสตรีใครก็แล้วแต่นะคะที่เป็นผู้หญิงถูกมองข้ามมานานธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้หญิงหรือแม้กระทั่งว่า ผู้หญิงทำธุรกิจอะไรเนี่ยมักที่จะประสบความสำเร็จนะคะเรียกได้ว่ามีผู้นำที่เป็นผู้หญิงออกมาแสดงจุดยืนเยอะนะคะปีนี้เป็นปีของผู้หญิงเลยนะคะผู้หญิงที่เก่งๆจะออกมาแสดงศักยภาพออกมาแสดงในเรื่องของด้านธุรกิจหรือแม้กระทั่งว่าการแสดงความคิดเห็นมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นปีที่โด่งดังสำหรับผู้หญิงได้เป็นใหญ่เป็นโต มีอำนาจการตัดสินใจต่อบ้านต่อเมืองนะคะ จุดนี้ถือว่าดีมากๆ ใครที่เป็นผู้หญิงถ้าจะฮึดสู้ก็สู้ปีนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะว่าเรียกว่าเป็นปีทองของคุณเลยก็ว่าได้นะสำหรับปี 2569 นั่นเองนะคะ ในส่วนของประเทศไทยเรานะคะ ใครที่ชอบในส่วนของสายมูเตลูนะชอบไหว้ชอบบนชอบขอพรนะคะ ก็จะเป็นพระแม่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ เช่นพระแม่ธรณีนะคะ ใครอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของยวดยานพาหนะการเดินทางอยากได้รถอยากได้ที่อยู่อาศัยที่มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินนะคะ เกี่ยวกับรถนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางบนท้องถนน หรือแม้กระทั่งว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายที่ขายทางนะคะ ก็มูหรือแนะนำให้ไหว้บวงสรวงในส่วนของพระแม่ธรณีนะคะ หรือใครจะขอพรในเรื่องของความรักก็ขอพรกับพระแม่ลักษมีนะคะ คือเป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น แม่ตะเคียนนะคะ เทวีที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่เรานับถือบางท่านอาจจะมีความนับถือไม่เหมือนกันนะคะ พระแม่ ลักษมี พระแม่อุมาเทวีพระแม่อะไร บางคนขอแม่นางตะเคียน บางคนขอแม่ย่านางได้ บางคนขอพระแม่โพธิ์ศพ คือเทวดาเทวีที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ปีนี้นะคะ ใครที่อยากประสบความสำเร็จอะไรก็ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเทวีเทพเทวดาที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ อยากประสบความสำเร็จเรื่องไหนก็ขอเรื่องนั้นได้เลยนะคะ ในปีนี้ฝากไว้สำหรับตลาด การขายออนไลน์แม่ค้าออนไลน์นะ เราจะได้เห็นถึงการต่อสู้ดิ้นรนเขาเรียกว่า เพื่อความอยู่รอดใน branding นั้นๆนะก็จะมีการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นในส่วนของคอนเทนต์บางอย่างที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน ก็จะได้เห็นตอนปี 2569 นั่นแหละ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะลุกขึ้นมาสู้ในธุรกิจของตัวเอง จะลุกขึ้นมาเขาเรียกว่า fighting นะคะทำให้ธุรกิจเป้าหมายของตัวท่านเองเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นคอนเทนต์อะไรที่แหวกแนว เพื่อให้มีการขายสินค้าของกลุ่มคนนั้นได้แบรนด์นั้นได้นะ เราจะเห็นถึงการลดแลกแจกแถมดึงลูกค้ากันแย่งลูกค้ากันดึงจุดสนใจด้วยการทำคอนเทนต์ที่แปลกแหวกแนวนะคะ ปีนี้ก็จะมีแม่ค้า คนหนึ่งที่โด่งดังแบบม้ามืดมาเลยแซงทางโค้งมาเลยนะเราจะได้เห็นในรูปแบบของการทำคอนเทนต์นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราก็จะรู้นะคะว่าเป็นใครนะคะปีนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะให้สู้ๆถ้าเราขยันเราทำคอนเทนต์หรือใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะคะมีไฟในตัวยังไงปีนี้คุณก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะในสาขาอาชีพของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะคะให้นำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ ใน เรียกว่าในโลกนะคะก็จะมีการแข่งขันกันเนี่ยไตรมาสแรกก็คือเดือนมกราคมกุมภามีนานะคะแล้วก็จะไปแข่งขันกันอีกทีช่วงสิ้นปีเลยก็จะเป็นเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาจะแข่งขันกันอยู่2ช่วงนี้นะคะให้ เรา ทำเต็มที่ในช่วงไตรมาสแรกแล้วก็ไตรมาสสุดท้ายแล้วก็เราก็จะ เขาเรียกว่าเป็นไตรมาสที่ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็เป็นไตรมาสสุดท้ายของปีก็คือจะลุกขึ้นมาสู้เหมือนกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกสาขาอาชีพนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ